ฉันก็พร้อมจะสุข สุขเพราะตายให้กับคนรัก แต่
ไม่จ่ายค่าตัวผมเหรอ
ไม่ตาย
โอ้โหบอกไม่จ่ายด้วย ให้ผมหรือเปล่า
ทรมานนัก ทรมานทร
เจ็บไหมสุวารี
มันทรมานยิ่ง กว่าการฆ่า
โอ้น่าสงสารเนาะ ขอโทษนะได้รางวัลเยอะเลยพี่ขอเหอะ
แต่ก่อนฉันรู้ใจของเธอ ฉันจะ ให้เธอทำนาย หรอกนะ
ยังยัง ยังให้เรื่อยๆ
ยิง มันเธอสิ่งเธอสิ่งทรมา
ยัง
แม่หนึ่งของหยดน้ำตา
อย่าข้ามมานะ
ไม่อาจมา ให้ใครเอ่ยใจ
ถ้าเธอคิดว่าเธอแน่ข้ามมาเลยสุวารี
จะให้เมียกราบเมียก็ จะกรา
กราบเหรอ
บ
กราบเหรอ หืม กราบเหรอ ถีบหน้ามึงเลย สวยดีนัก
พ่อคุณ
โอ้ยทำไมมึนแทะ
จงมา
ยังไม่สลบ
เส้นละเส้นเดี๋ยว
นี่จะเป็นเรื่องจริงตายไปแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวค่อยสลบขอร้องก่อนก่อน
เดี๋ยวจะห่วงห่วงร้องอีก ร้องมา
จะให้เมียกราบเมียก็จะกราบ
อย่านะสุวารี
พ่อคุณจงทราบเส้นละเส้น เมียรักเธอ อย่างพ้องแท้ ไม่มีข้อแม้ หมกมุ่น
ใครขว้างอะไรมา ใครขว้าง แม่ขว้างผมเหรอ ใครขว้าง เมื่อกี้ใครขว้าง
อันนี้กากหมากของคุณแม่
หมากด้วย
คนไหน ก็ดูเอาแล้วกันว่าคนไหนปากแดงๆถึงจะมีกากหมาก
ไม่มีข้อแม้ หมกมุ่น เมียขอชี้แจงให้กระจ่าง ใช่อิงแอบอ้าง ใช่อิงแอบอ้าง แกล้งเอ่ย จานข้าเมีย ถัดผัวรัก แก้มขาวคนควักเครื่องคุณ ถึงผัวจะด่า เมีย ทั้งโคตร เมียก็ไม่โกรธพ่อคุณ
ถ้าเธอแน่ท้ามา
โอ้โห ที่ลูกนี้นะครับลอยละล่องเลยทีเดียว เพราะเขาให้ครับ โดนสันดาบไปอย่างจังครับ
เก่งไหมครับท่านผู้ชม เก่งไหม จะไม่เก่งได้ยังไงอ่ะเนี่ยผลงานผมสลบไปแล้ว นี่ไอเรื่องตีเมียไม่ต้องห่วง พ่อผมนี่ตีเมียจนกรามหักมาแล้ว เอ้าไอเรื่องทำคนที่ไม่มีทางสู้เนี่ยผมเก่งนัก หรือแม่จะเอาแม่เป็นอะไรแม่กำทำไมกำทำไม เดี๋ยวเหอะเดี๋ยวเหอะ สุวารี มันห้อยขนาดนั้นเลยนี่ว่าน้ำลายไหล <laughs> โอ้ยก็พูดไปเนาะ
เขาไม่เรียกว่าปากห้อยนี่เขาเรียกว่าปากกระจับ
แม้ใครจะมายืนน้ำลายไหลถ้าเล่นลิเกยืนไปน้ำลายไหลไปนี่ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง เออ เธอคิดว่าเธอแน่กว่าฉันหรือสุวารี ไอ้มารยาผู้หญิงห้าร้อยเล่มเกวียนอย่างเธอ สู้มารยาผู้ชายอย่างฉันร้อยรถบรรทุกยังขนไม่หมดเลยจะบอกให้ นี่ใช้แค่คันเดียวนะโมไซค์พ่วงนะเนี่ยที่ใช้กับเธอเนี่ย เปรียบเสมือนว่าไอ้ฉันในใกล้รุ่งคนนี้ ตีงูสันหลังหักไปแล้วขึ้นชื่อว่างูพิษ ไม่ว่าตัวผู้หรือว่าตัวเมีย มีสิทธิ์กัดคนตายได้เท่ากัน ในเมื่อฉันมีโอกาสฆ่านางงูพิษตัวนี้ตอนนี้ซะฉันสมควรที่จะต้องทำ เพราะถ้าเกิดว่าอนาคตฉันยังปล่อยมันอยู่มันฟื้นมาแว้งกัดฉันอย่างแน่นอนสุวารี ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติหน้าชาติไหนๆอย่าได้เจอได้เจอกันอีกเลยอย่าอยู่เลย ตาย
ท่านผู้ชมครับ เจ้าใกล้รุ่งนะครับต้องเงื้อดาบค้างเอาไว้ ในใจของเขา คิดว่าผู้หญิงคนนี้ ก็เป็นคนที่ปล่อยองค์ฟ้าหญิงยุพดีออกจากห้องขังครั้งที่สอง ก็ปลดปล่อยตัวเขาให้มีอิสระ และยังตัดสินใจได้หนีตามเข้ามา เขาเลือกผู้ชายคนนี้ นอกจากเลือกไม่ใช่เลือกพ่อของเขา เขาได้ตัดสินใจมาอยู่แม้แต่ชีวิต เขาก็ให้ผู้ชายคนนี้ได้ ท่านผู้ชมครับ เจ้าใกล้รุ่ง มือไม้อ่อนแล้วครับ จะเกิดอะไรขึ้นติดตามชมนะครับ
สุวารี จักจีตายไหมฮึ สุวารี แม่มึง สุวารี สุวารีจ๋า ตายไปเลยเหรอวะ สุวารี แม่มึง มือเย็นเฉียบเลย สุวารี สุวารีจ๋าโอ้ยอุ้ย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะ ฉันกลัวแล้วฉันกลับบ้านเมืองฉันก็ได้ไปเลยไปเลยจะไปไหนก็ไปเลยฉันกลัวแล้ว
โอ้ดูสิเนี่ย
อย่าทำอะไรฉันเลยนะฉันกลับบ้านเมืองฉันแล้ว
น่าสงสารเนาะแม่ ใครใจดำไปทำได้ดูน่ะ
น่าสงสารผู้หญิงตัวเล็กๆ
ดูสิเนี่ยสุวารีพี่ขอโทษนะ
อย่าทำอะไรฉันเลยฉันกลัวแล้ว
เดี๋ยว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 พี่ไม่ทำอะไรแล้วพี่ขอโทษพี่ไม่ได้ตั้งใจเมื่อกี้เนี่ย พี่ยังคุยกับท่านผู้ชมอยู่เลยพี่ลืมตัวไปนิดเดียวเอง
นิดเดียว
พี่เผลอพี่ไม่ได้ตั้งใจเลย
นี่เผลอ
จ้า
ถ้าตั้งใจฉันไม่ตายเลยยังไงล่ะ
สุวารีจ๋า
ไม่เอาแล้วไปเลยไปหาไปหาเมียไหนก็ไปไม่เอา
นี่แหละครับเป็นที่มาของคนผวาตีนนะฮะ
เนี่ยเนาะอยู่บ้านคงไม่เคยโดน สุวารีพี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ พี่เพิ่งคิดขึ้นได้ถ้าเกิดว่าเธอไม่รักพี่จริงเธอคงจะไม่ปล่อยพี่ออกมาจากห้องขัง แล้วเธอก็คงจะไม่ใช้ตัวเธอนั้นรับคมดาบของพ่อเธอแทนพี่ และอีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่า เธอไม่รักพี่จริงเธอคงจะไม่พิสูจน์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เธอทำนั้นพี่รู้แล้วพอพี่เห็นเลือดเนี่ยมันไหลออกมาจากหัวเธอพี่ก็เลยนึกขึ้นได้อะ
ทำไมเพิ่งคิดได้
พี่ก็เคยเห็นแต่คนข้างบ้านนะโดนเมียกระทืบโดนเมียตี พี่ก็ไม่ได้ตั้งใจอ่ะพี่ขอโทษนะต่อไปนี้พี่จะไม่ทำอะไรเธออีกต่อไปแล้ว แต่แต่มันก็เป็นแต่มันก็เป็นเรื่องปกตินะผัวตีเมียเนี่ย มันเป็นเรื่องปกติจ้า เมียก็ต้องให้อภัยผัวนะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยมันต้องเข้มแข็งมันต้องตีเมียเป็นเรื่องปกติ นะ
ไม่เอานะแบบนี้ไม่เอานะ
พี่ขอโทษนะต่อไปนี้พี่จะไม่ทำร้ายเธออีกต่อไปแล้วพี่ขอโทษพี่ให้ท่านผู้ชมเนี่ยเป็นพยานได้เลยอ่ะ พี่จะไม่ทำร้ายเธอไม่ตบไม่เตะไม่ถีบไม่ทำอะไรเธออีกต่อไปเลยจ้ะ
สัญญาแล้วนะ
แค่นี้ก็ดีผู้หญิงเนี่ย ตีให้ตายง้อนิดง้อหน่อย กระทืบแทบตายแล้วพอตื่นเช้าขึ้นมาบอกว่าตัดกระโปรงให้สองชุดยิ้มให้เลยทำกับข้าวให้กิน เออดีกับพี่เถอะนะพี่ขอโทษนะพี่รักเธอนะ
รักฉันจริงๆหรอ
ใช่สุวารีเราไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะ
สัญญากับฉันแล้วนะ
สัญญาแล้ว
ว่าจะไม่ทำร้ายฉันอีกแล้วอ่ะ
ไม่ทำร้ายแล้วพี่รักเธอนะสุวารี
รักฉัน
รักสิจ๊ะ
รักใช่ไหม
รักจริง
แต่กูเกลียดมึง
โอ้โห มวยมวยพลิกท่านผู้ชมโอ้โห ดอกสามเข้าไปให้
เหตุการณ์เริ่ม
สุวารี
กลับตาลปัตรจะแล้ว
มวยพลิกฮะ วังจันน้อยโดนเข้าแล้ววังจันน้อย
เฮ้ยขอบพระคุณใครเรา เอาแม่ แม่จะถีบผมทำไม
ด้านบนก็ไม่รับ ด้านล่างก็ยังไม่รับอีกครับ
แล้วถ่ายทำไมเนี่ย
หาเจ้าภาพทัวร์
พี่ครับผมเจ็บมาก นางเอกอะไรท่าอ้าว
เสร็จเลยเจ้าภาพ เจ้าภาพไม่จ่ายเงินดอกที่นี่
เออแต่เราบอกว่าจะไม่จ่ายค่าตัวผมด้วย เออสุวารีเธอถีบพี่ทำไมมันบาปนะเนี่ยเป็นเมียถีบผัวน่ะ
บาป
ใช่มันบาปนะ
เนี่ยรู้ตัวไหมผัวถีบเมียก็บาปเหมือนกัน
ไม่บาปหรอก
เมียเนี่ยเปรียบเสมือนแม่คนหนึ่งเลยนะ
ก็ผัวก็เปรียบเสมือนพ่อคนนึงไง
ไม่เหมือน หรือจะเถียง เบบเบบเบบ เบบ
โอ้โห
เบบงามตายอ่ะ
มวยล้มต้มคนดูท่านผู้ชม
พี่เจ็บนะสุวารี
เจ็บเหรอ
ใช
แล้วฉันล่ะ
ตัว่น้อยๆเอาแรงมาจากไหนเนาะ
ฉันเจ็บหรือเปล่า สิ่งที่แกทำฉันน่ะฉันเจ็บไหม
สุวารีก็พี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ทีบ ทีบ
พี่ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ
ทีบ
พี่ขอโทษ
โอ้โห ไอตอนนี้ไม่หลับฮะรอฉากนี้ท่านผู้ชม
เฮ้ย
ขนาดเด็กยังหมั่นไส้
นี่มันกระโดดถีบพี่ทำไมเนี่ย
มัน
โอ้โห
มันอยากมีส่วนร่วมอะ
ไอ้กอนมันเห็นจากใครเหรอ
แม่งดูสินะไม่ถีบธรรมดาด้วยกระโดดถีบเหมือนพ่อมันถีบแม่มันเลยเนี่ย
นี่เขาเรียกว่าน้องกอยคอยนาน
ว่าแล้วถึงว่าไงมันเดินไปหาผมไปเลยพี่หนุ่มระวังเด้อวันนี้เดี๋ยวผมจะถีบพี่ว่ะ พี่ขอโทษนะพี่ไม่ได้ตั้งใจอ่ะ
ขอโทษ ขอโทษแล้วมันหายเจ็บหรือเปล่ากับสิ่งที่คุณทำกับฉันน่ะ ไกรุ่ง
เราไปเริ่มต้นชีวิตกันใหม่เถอะนะ
ชีวิตใหม่อย่างนั้นเหรอฮะ
เธอขีดทำไมอะสุวารี
เส้นนี้ ที่เธอเคยขีดให้ฉันดู ข้างหลังฉัน
เงียบด้วย แล้วจะง้อเมียเขาเนี่ยชาวบ้านอยู่เฉยๆได้เงียบ
เป็นแผ่นดินของเมืองไทยเหนือ ส่วนข้างหลังของเธอ เป็นแผ่นดินของเมืองไทยใต้
สุวารี
ถ้าเธอก้าวมาแม้แต่ก้าวตีนกายแล้วก็ หากฉันไม่ฆ่าเธอ อย่าเรียกฉันว่าลูกคน
สุวารีพี่รักเธอนะ
รักรัก ไอ้ไหม
แววแววแวว โอ้โหไอ้กอนออกมาเนี่ยอ๋อผวาผวา
มึงอย่านะมึงอย่านะ
โอ้โหไอ้กอนรออยู่
แหมกัดเขี้ยวเคี้ยวปันเชียว
น้องกอนคอยนาน
ยืนกัดฟันอยู่
ยังรออยู่
หากเธอเกลียดฉัน
เอาโอ้โหผวา
แล้วลวงฉันฆ่า อะไรเนี่ย
โอ้โห
ฉันจะไม่ว่าไม่ว่าอะไร
แหม
สักนิด เพราะว่าการเกล
ลบ ลบใช่ไหมีอ่าลบ
ยด จะต้องล้างกันด้วย
ทีบโอ้โห
ลบทำไม
โดนเอาคืนนะ
ฉันจึงขอมอบอุทิศ
โอ๊ย
ให้
เกลียด
ชีวิต
เกลียดสีหน้า
ที่เธอต้องการ
ทำอะไรทำเลย
แต่นี่บอกรักรักฉันล้นใจ แล้วจึงทำไมแล้วจึงทำไม
โอ้โหอ้อนเนี่ยท่านชม
ประหาร
ลองให้ตาย
จะได้รางวัลไหมเนี่ย
แม่เรียกนะ
หรื อรักเธอคน จึงต้องค้นหาสิ่งต้องการสำเร็จรักด้วยประหาร
เลยเขตมาทีบโอ้โหเอาแล้ว
เมื่อวายปานก็สมรัก
โอ้ยจับมองพิษเฮ้ย
เว้ย
จับมองพิษ โอ้โห จะไม่โดนมึงโดนย้อนนี่แหละมึงจับมองพิษ โอ้มือพี่โอ้โห
อย่า อย่า
แม่
ขอโทษ
โฆษณาทำไมเล่า
ถ้าฉันตายแล้วทำให้เธอเป็นสุข
โอ้โหปิด
ฉัน ก็พร้อมจะสุข สุขเพราะตายให้